ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท. กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทย จำกัด มหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบรอดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการหยินหยางทูเดย์ครับก็นานๆจะได้พบกับผมสักครั้งหนึ่งนะฮะเพราะว่าเพิ่น คุณเอ ติดธุระนิดหน่อยไปต่างประเทศก็เลยผมเลยต้องมาทำหน้าที่แทนนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเคยทำมาก่อนหน้านั้นแล้วนะฮะแต่ถึงแม้มันก็จะเนิ่นนานก็ไม่เป็นไรนะฮะยังพอจำได้บ้างนะครับแล้วก็แน่นอนครับ ทุกเนื้อหาเรื่องของ yinyang เรื่องฮวงจุ้ยนั้นเนี่ย จากประสบการณ์ที่เราทำมาเป็น10 ปีแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราพอจะรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วก็ นำพาคุณผู้ชม ไปสู่สิ่งที่ดีได้นะครับนะแล้วก็แน่นอนผมโชคดีฮะเพราะผมมีสินแสที่ดีด้วยผมก็เลยทำให้รายการผมยังคงอยู่ได้นะฮะเป็น10 ปีมาแล้วนะครับครับสำหรับวันนี้นั้นเนี่ย เราก็จะพบกับท่านอาจารย์เกรียงไกรบุญทการนนท์แล้วฮะผมขออนุญาตคุณผู้ชมไปสวัสดีท่านก่อนแล้วกันสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ท่านอาจารย์ฮะวันนี้ ท่านอาจารย์คิดว่าจะพูดถึงเรื่องอะไรเอ่ย
เราจะพูดถึง
ฮะ
การทำสุสานถูกต้องสมบูรณ์เนี่ยมีทั้งหมด6วิธี
ครับ
ครับเพราะงั้น เกี่ยวกับชัยภูมิ
ฮะ
องค์ประกอบของชัยภูมิก็คือต้องมีที่มา
ฮะ
และต้องมีอาณาจักร
ครับ
เพราะงั้นเมื่อมีที่มามีอาณาจักรตรงนั้นก็ทำเป็นสุสานได้
อ๋อใช่ใช่
ครับ และที่สำคัญที่สุดที่ทำสุสานนั้นต้องอยู่ที่ภูเขา
ครับ
หรือที่เชิงเขา
อืม
เพราะปรมาจารย์ในอดีตนั้น
ฮะ
ได้กำหนดไว้แล้วว่า คนตายอย่าไปแย่งที่คนเป็น
อ๋อ
คนเป็นก็อย่าไปแย่งที่คนตาย
ถูกต้อง ใช่ครับ
เพราะงั้นคนเป็นจะอยู่ที่พื้นราบ
อืม
คนตายจะอยู่ที่เชิงเขา
ครับ
ครับเพราะงั้น คนตายไม่แย่งที่คนเป็น
ครับ
คนตายก็อยู่ได้ถาวรมั่นคง
อ่าถูกต้อง
ถ้าคนเป็นไปแย่งที่ คนตาย
ฮะ
ถึงวันหนึ่งมันก็ไม่สงบสุข
ใช่ใช่
เพราะงั้นทุกวันนี้เนี่ยคนตายมาแย่งที่คนเป็นเช่น
<laughs> ครับ
วัดดอน
ฮะ
หรือที่สีลม
ใช่ครับ
ที่มีสุสานกำลังฟ้องร้องกันอยู่
ครับ
ตอนนี้ได้ยินว่า มันจบละ
ฮะ
ต้องรื้อละ
โอ
ครับเพราะงั้นก็คือคนตายมาแย่งที่คนเป็น
้ ใช่ใช่
เพราะงั้นถึงวันหนึ่ง
อ่า
ก็ต้องเดือดร้อน
ครับครับ
ครับฉะนั้น <coughs> อยู่ในพื้นที่ของเชิงเขาหรือภูเขา
ครับ
ก็มีสิ่งแวดล้อม ของภูเขาและเชิงเขา
ครับ
เพราะงั้นสิ่งแวดล้อมองค์ประกอบนั้นเนี่ย ที่ตรงนั้นจะทำสุสานได้ก็คือ
ครับ
หนึ่งต้องมีที่มา
อ๋อใช่
ที่มาคืออะไรลกสายสะดือ
อื
คานแล้วก็คลอด
ม ครับ
เพราะตรงนั้นมีที่มาแล้วต้องมีอาณาจักร
ครับ
อาณาจักรคืออะไรเสือขาวมังกรเขียวเต่าดำหงแดง
อ๋อ อา
และช่องน้ำ
อา
ช่องน้ำนี่สำคัญที่สุด
ใช่ใช่
ถ้าไม่มีช่องน้ำ ถึงไม่มีเสือขาวมังกรเขียวเต่าดำหงแดงก็ยังใช้ไม่ได้
โอ้
เพราะงั้นตัวปัจจัยก็อยู่ต้อง
ใช่ใช่
ความหมายของช่องน้ำก็คือพลังมันหยุดละ แต่ถ้าไม่มีช่องน้ำพลังมันก็ยังไป
อ๋อ อ๋อ
เพราะงั้นไม่ไป ยังไม่พลังยังไม่หยุดก็คือยังไม่สุด
อ๋อ
ก็คลอดไม่ได้
ครับครับ ครับครับ
ครับเพราะงั้นอันนี้คือองค์ประกอบของชัยภูมิ
ครับ
เราได้รายละเอียดเราได้อธิบายไปละ
โอเคเดี๋ยวผมขอหยุดแค่ตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งแล้วไปพบกันในช่วงหน้าครับ
ครับ
บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด สถานีบริการน้ำมันปตท.
โอเคครับคุณผู้ชมฮะ กลับเข้าสู่รายการหยินหยางทูเดย์แล้วครับแล้วก็มาฟังกันต่อว่าท่านอาจารย์เกรียงไกรนั้นท่านยังมีอะไรที่จะบอกให้เราทราบอีกเชิญแล้วฮะท่านอาจารย์
ก็มาพูดถึงเมื่อ เราได้ที่มา ได้ อาณาจักร
ครับ
ครับก็ต้องมาวางตำแหน่ง
ฮะ
วางตำแหน่งตัวนี้ก็คือขึ้นอยู่กับ องศาองศาก็คือทิศทาง
ครับ
ทิศเหนือทิศใต้ทิศออกทิศตกแต่ว่าทิศหนึ่งมันมีหลายองศาเพราะงั้น
ครับ
รอบหนึ่งเนี่ยมันมี360องศา
ถูกต้องครับ
ครับเพราะงั้นก็คือในชัยภูมิ ตรงเนี้ยในอาณาจักรเนี้ย
ครับ
สิ่งแวดล้อมตรงเนี้ย
ฮะ
ต้องวางองศาอะไร
อ๋อ
ถึงจะเกิดความเจริญรุ่งเรือง
อืมฮะใช่ครับ
ครับ และการเจริญรุ่งเรืองขององศานี่ มันจะเปลี่ยนไปตามยุค
ครับ
ยุคหนึ่งก็คือ20 ปี
อืม
เหมือนอย่างเวลานี้คือยุค 8ครับยุค8ยุคหน้าก็คือยุค9พอจบจากยุค9ก็ไปเปลี่ยนจาก
ครับ
ก็ไปเริ่มต้นยุค1ใหม่
อื
ครับ
ม
เพราะงั้นโดยประเพณีการดูทิศทางเนี่ยก็ต้องดู เวลานี้ยุคนี้ยุค8เนี่ยยังเหลืออีกประมาณ10
ฮะ
ปี
อ๋อ
ครับเพราะงั้นเราต้องดู10 ปีนี้ให้ได้ให้ดี ต้อง
อืม
เฉพาะหน้าที่ต้องได้ดีแต่สามารถดูยุค9ก็ลงตัวด้วยดีอันนี้คือดีที่สุด
อ๋อครับครับ ครับ
แต่ถ้าหากว่ามันเป็นไปไม่ได้
ฮะ
ก็ต้องดูในเหลือ10 ปีนี้ต้องให้ดีแล้วพอเข้ายุค9มันไม่ดีค่อยไปว่ากันใหม่
อืม ค่อยไปว่านใหม่
ก็คือไปปรับแก้
อ๋อใช่ใช่
แต่ไม่ใช่โอ้ ยุคหน้า อีก10 ปีข้างหน้าโอ้ดีเลิศ มหาศาลแต่ยุคนี้เลวร้าย
ตอนนี้มันแย่แล้ว
แล้วเราก็ไปบอกกันแล้วเราเดี๋ยวไปรอยุ
<laughs> ยุคหน้าน่ะมันไปไม่ได้นะ
ค 9 ครับ มันรอไม่ได้
อ่าโอเค
เพราะงั้นรอถึงตรงนั้นอ่ะ
ฮะ
เรามันหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอ่ะหรือมันตายไปแล้วอ่ะแล้วไปรอได้ไหม
หมดทุกสิ่ง <laughs> ใช่ ฮะท่าน โอเคฮะท่านอาจารย์ฮะ
ครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องให้ยุคที่เหลืออยู่กี่ปีก็แล้วแต่
ฮะ
ต้องให้ได้ก่อน
ฮะ
เพราะงั้นพอเมื่อได้ องศาที่ถูกต้อง
ครับ
ที่ดีแล้ว
ฮะ
ก็จะต้องมา ดูว่า ผู้ทำนั่นคือใครเพราะงั้นผู้ทำก็คือเช่นทำให้พ่อแม่
ครับ ฮะ
มันก็ต้องมีลูก
ครับ
ลูกกี่คนเพราะงั้นข้อแรก
ครับ
ต้องดู องศาที่เราเกิดขึ้นนั้นสมพงษ์กับพ่อแม่ไหม
อืมใช่
ครับ เมื่อสมพงษ์กับพ่อแม่แล้วเราก็มาดูลูกลูกเขากี่คน
ครับ
กี่คนก็ต้องสมพงษ์ด้วย
อ๋อ
ครับ ทุกคนต้องให้สมพงษ์กันทุกๆคนขัดไปคนหนึ่ง
อืม
ที่ไม่สมพงษ์ตรงนี้ใช้ไม่ได้ละ
อ๋ออาจารย์
เพราะงั้นก็ต้องไปหาใหม่ครับ
เดี๋ยวผมขอหยุดแค่ตรงนี้ก่อนนะแล้วไปต่อช่วงหน้าคุณผู้ชมฮะ กำลังฟังท่านอาจารย์อธิบายบางสิ่งบางอย่างการต่อเนื่องพวกนี้เนี่ยบอกตรงๆว่าเป็น <coughs> เป็นองค์ความรู้ที่เรารู้ไว้ <coughs> เป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งแล้วไปพบกันในช่วงหน้าครับ
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
ครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการหยินหยางนะฮะเพลินทีเดียวสัปดาห์นี้ต้องขออภัยคุณผู้ชมนิดนึง เดี๋ยวเรื่องการดูดวงนั้นเดี๋ยวผมขอสักนิดนึงนะฮะเพราะว่าฟังท่านอาจารย์เกรียงไกรกำลังพูดถึงเนื้อหาของหยินหยางเรื่องฮวงจุ้ยนั้นเนี่ย มันมีอะไรหลายๆอย่างที่น่าสนใจให้คุณธรรมจริยธรรมหลายๆอย่างเลยนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวท่านอาจารย์ฮะ ผมติดอยู่ตรงนี้นิดนึง
ครับ
สมมติมีบุตรกี่คนก็ตาม
ครับ
นะในคุณธรรมของสินแส
ครับในศาสตร์ของฮวงจุ้ย
นะครับ ต้องให้ทุกคน
เท่าเทียมกัน
ดีเท่าเทียมกันตัวนี้
เพียง
ทำยังไงอาจารย์ยากมากเลย
ไม่ยากเพราะมันมีหลักเกณฑ์ในการคำนวณเพราะลูกเนี่ยจะลำดับ1
อ๋อ
2 3 4 5 6 7 8 9 10กี่คนก็แล้วแต่
ฮะ ครับ
ผู้ชายลำดับผู้ชายผู้หญิงลำดับผู้หญิง
ครับ ฮะ
แล้วมีตำแหน่งของแต่ละคน
อ๋อ
แต่ละคนพอเราตรงนี้ตั้งองศาเท่าไหร่ ตำแหน่งของลูกคนที่เท่าไหร่เป็นราศีอะไร
อ๋อ
ก็เกิดขึ้นละ
อ๋อ
เพราะงั้นลูกคนนั้นเกิดปีอะไรในตำแหน่งของลูกคนนั้นนี่เนี่ยราศีสมพงษ์กันไหม
อืม
ถ้าไม่สมพงษ์กัน เพียงคนเดียว
อ่า
สมมติมี10คนก็ได้มี5คนก็ได้
ครับ
เพียงคนเดียวไม่สมพงษ์กัน ตรงนี้เราไม่ใช้ละ
โอ
เราก็ต้องไปหาใหม่
้ ต้องหาใหม่
ต้องให้ ลูก กี่คนก็แล้วแต่
อืม
ต้องให้เสมอภาคต้องได้ดีกัน
อ๋อ
คำว่าได้ดีกันก็คือต้องสมพงษ์ เมื่อสมพงษ์ก็คือร่มเย็นเป็นสุข
อ
ปราศจาก
ืม
ภัยอันตรายทั้งสิ้น
อาจารย์
ครับ
อาจารย์พูดตรงนี้เนี่ยนะฮะศาสตร์นี้มันมีเป็นร้อยปีมาแล้ว
ครับ
นะครับแสดงว่าคุณธรรมของผู้ที่เริ่มคิดศาสตร์นี้ขึ้นมานั้นเนี่ย พยายามจะสร้างให้มนุษย์เนี่ยอย่าอิจฉาตาร้อนกัน จริงไหมครับ
คือต้องมีคุณธรรม
อ่า
ครับ
ตัวนี้สำคัญ
สัตว์ตัวนี้เนี่ยก่อนที่จะไปเรียนเนี่ย
ครับ
ต้องเรียน ชีวิตประจำวันต้องปฏิบัติยังไง
ฮะ อ๋อ
ยกตัวอย่าง
อืม
คำแรกเนี่ย ก็คือต้องสร้างมิตร ก็คืออยู่ตรงไหนก็ต้องเป็นมิตรที่นั่น
ใช่ อืม
ครับเพราะงั้นอันดับแรก
ครับ
เมื่อเราเป็นมิตรกับทุกคน
ครับ
เราก็อยู่ได้ทุกคน
อ๋อใช่
และการสร้างมิตรได้ทุกเราสร้างมิตรได้คือด้วยอะไร นะก็คือเคารพผู้เฒ่า
อืม อืม
ให้เกียรติผู้รู้
ครับ
เอ็นดูผู้ด้อย
ฮะ
แค่นี้เอง
อ๋อ
เราก็จะเป็นมิตรละ คนนั้นอายุมากแล้วไม่ว่าเขาจะ ยากจนจนเป็นขอทานก็ได้
ครับ
จนเป็นยากจนอะไรเราก็คิดว่าเขาเป็นผู้เฒ่าคนหนึ่งเราต้องเคารพ
อืม อ๋อ
ไปรังเกียจเขาไม่ได้
ฮะฮะ
ครับ คนที่มีความรู้ก็คือผู้รู้เพราะงั้นเมื่อเขา
ครับ
คนที่มีความรู้เขาจะพูดอะไรจะทำอะไร
ฮะ
เขาก็ต้องมีหลักการของเขา
อืม
หรือมีเป้าของเขาเพราะงั้นเราก็อย่าไปคิดว่าเฮ้ยพอฟังแล้วไม่ถูกหูก็คิดว่าเขาผิด
ครับ อ๋อ
เราก็จะไปแย้งเขาก่อนอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ถูกใช่
มันไม่ถูก เพราะเราไม่รู้ว่าเป้าเขาอยู่ตรงไหน
ฮะฮะ
แล้ว ที่เขาพูดเนี่ยมันเพื่อไปแมทกับอะไร
อืม
เพราะเขาต้องมีที่มาที่ไป
ฮะ
เมื่อเขาเป็นผู้รู้
อ๋อ
ครับเพราะงั้น เขาพูดอะไรเราไม่ได้เรียนรู้ตรงนั้น
ฮะ
และเราไม่รู้ จิตใจเขาเนี่ยมุ่งอยู่ที่เป้าอะไรเพราะงั้นจงอย่าไปว่าเขาผิด
อ๋อ อืม
ไม่ได้ เราฟังดูแล้วผิด
อืม ฮะฮะ
คือเราคิดว่าผิด
เราคิด
เราคิดแต่ความจริงผิดหรือเปล่าเนี่ยเพราะเราไม่รู้ใจเขา
อืม ใช่ใช่ใช่
เพราะงั้นเราไปว่าเขาผิดไม่ได้เพราะฉะนั้น
อื ม
ผู้รู้เราต้องให้เกียรติเขาตลอดเวลา
อื
เราฟังดูแล้วผิดฟังดูแล้วไม่เข้าหู
ม ฮะ
เราก็ต้องให้เกียรติเขา
อ๋อ
เพราะงั้นเราก็ไม่ไปขัดแย้งกับเขาแล้วนี่
ฮะ
ครับเราผู้รู้เราก็อยู่กับเขาได้
จารย์ จารย์พูดอย่างนี้เนี่ยนะ
ครับ
ทำให้ผมนึกถึงอะไรรู้ไหม
ครับ
สามก๊ก
ครับ
ขงเบ้งผู้หยั่งรู้ดินฟ้า
ครับ
ถ้าเรารู้ประวัติของขงเบ้งมาตลอดเนี่ย
ครับ
ขงเบ้งไม่เปลี่ยนนายใช่ป่ะ
ครับ
หลังจากที่เลือกเล่าปี่แล้วเนี่ย
ครับ
ไม่ยอมเปลี่ยนไปอยู่โจโฉน่าจะ
ครับอยู่กับโจโฉเพราะมันเหนือฝ่าดีฝ่า
ใช่แต่ยังไม่ไปเลยเมื่อเลือกเล่าปี่แล้วก็ไม่มีการเปลี่ยน
ครับ ครับ
นะฮะจนกระทั่งสุดท้ายชีวิตของตัวเองเนี่ย เล่าปี่เสียชีวิตก่อนจนถึงลูกเล่าปี่ใช่ไหมครับ
ครับ
ขงเบ้งก็ยังรับใช้โอ
ก็ยังถวายชีวิต
้
ครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือพฤติกรรมของชีวิตประจำวัน
นี่คือคุณธรรม ครับ
ครับเพราะงั้น คำว่าอยู่ตรงไหนต้องเป็นมิตรที่นั่น
ครับ
นะก็คือด้วย เคารพผู้เฒ่าให้เกียรติผู้รู้เอ็นดูผู้ด้อยคนคนนั้นด้อยกว่าเราเล็กกว่าเรา
ฮะ อืม
มีโอกาสน้อยกว่าเราเราต้องเอ็นดูเขา
ครับ อ๋อใช่
ต้อง ช่วยอะไรเขาได้เราต้องช่วยเขาคืออย่างน้อยเราต้องเอ็นดูเขาไม่รังเกียจเขา
อืม ครับ อ๋อใช่
ช่วยเขาได้เราต้องช่วยเพราะฉะนั้น
อืม
เราทุกคนก็เป็นมิตรกับเราแล้วเนี่ย
ถูกต้อง
เราก็อยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ตรงไหน
อ๋อ
ก็อยู่ได้แล้ว
อ่าฮะ
ครับ
โอเคฮะ ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งแล้วก็ช่วงหน้าเราจะไปดูเรื่องของดวงที่คุณผู้ชมได้ให้เกียรติโทรศัพท์เข้ามาฝาก ดวงไว้นะฮะแล้วก็บอกสักนิดหนึ่งว่าวันเดือนปีเกิดสำคัญแล้วก็เวลาเกิดก็สำคัญด้วยแหละครับโทรศัพท์เข้ามาตามหมายเลขอยู่ด้านล่างนี่แหละครับนะฮะเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งแล้วช่วงหน้าไปพบกับเรื่องการดูดวงแล้วกันนะครับพักสักครู่ครับ ครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการหยินหยางทูเดย์ในช่วงของการดูดวงแล้วฮะนะฮะแล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็มาไกลสักนิดหนึ่งนะฮะคือคุณอุภาวงศ์ สุพรรณนะฮะคุณอุภาวงศ์สุพรรณเนี่ยจากนิวซีแลนด์นะครับโทรศัพท์เข้ามา ฝากดวงไว้นะครับ ก็เป็นหญิงนะฮะเกิดวันอังคารที่ 12 สิงหาคม 2512 2512 ปีระกาถามถึงดวงทั่วไปการงานการเงินสุขภาพแล้วก็ทิศนอนนะฮะครับ
ครับเวลานี้เกิดเวลา
อาจารย์ครับ ครับ
11.00 น.เพราะงั้นดวงนี้เนี่ย ปีนี้นับจินคืออายุ
ครับ
46 ครับพื้นฐานของดวงนี้เนี่ย ข้อแรก ปัญญาดีมีน้ำใจ
ฮะ
และมีมนุษยสัมพันธ์ดี
ครับ
ครับ แม้กระทั่ง เวลาใครยืมเงิน
ครับ
รู้ว่ามันไม่ได้คืนก็ยังยืมให้
ฮะ อ๋อ
ครับ แต่ว่า เป็นดวงที่มีฐานะดีเพราะงั้น
ครับ
ใครจะยืมเงินก็ไม่หมด
อ๋อครับครับ
ครับ ฉะนั้นดวงนี้ ในช่วงในเอาปีนี้ในช่วงปีนี้ ปีอายุ 46 เนี่ย
ครับ
มันอยู่ในวัยจรของช่วง อายุ 39 ถึงอายุ 48 เป็นเวลา 10 ปี
ครับ
เพราะงั้น 10 ปีนี้เนี่ย โดยภาพรวม ความแก่งกล้าสามารถมีมากขึ้น
ฮะ ครับ
ครับแต่มันมาติดตัว 5 ปีหลัง 5 ปีหลังก็คือตั้งแต่อายุ 44 เป็นต้นมาเนี่ยติดตัวบาดเจ็บ
ครับ
เพราะงั้นบาดเจ็บตัวนี้เนี่ย ก็คือเกี่ยวกับเรื่องเงิน
ฮะ
ครับจะมีเรื่องเสียใจ เรื่องการเงินหรือไม่ก็คือเจ็บตัว
อืม ครับ ครับ
ครับเจ็บตัวตรงนี้เนี่ย ตัวแรกที่เกิดขึ้นก็คือเกี่ยวกับหัวใจเลือดลมและสายตา
อืมครับ
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือ ไม่มากน้อย ตายกระดูกสางหลานท้ายทอยและหู อันนี้เกี่ยวกับสุขภาพ
อ๋อ ครับครับ
ครับเพราะฉะนั้น ดวงนี้เนี่ยจึงต้อง แก้ตัวสุขภาพตรงนี้ก่อน
ครับ
ครับเป็นตัวปัจจัยแรก
ครับ
และดวงนี้เนี่ย ต้นชีวิตนั้น จะมีอะไรได้อะไรต้องมีอุปสรรคปัญหา
อืม
แล้วถึงจะได้
ครับ
เพราะงั้นก็คือ แก้ตัว อุปสรรคปัญหา
อ๋อครับ
ครับ แม้กระทั่งความรักก็ยังมีอุปสรรค
อ๋อครับครับ
เพราะงั้นดวงนี้ก็คือรักแรกจะผิดหวัง
อืมอืมครับ
ครับ ฉะนั้นก็คือ ดวงเราดูดวง สำคัญอยู่ที่ แก้ดวงให้ ตัวไม่ดี มันไม่ดีน้อยลง
อ๋อใช่ๆครับ
ตัวดีดีมากขึ้น เราดูดวงแล้วจึงจะมีประโยชน์
ครับ
แต่ข้อสำคัญก็ต้องวันเดือนปีและเวลาเกิดต้องถูกต้อง
ใช่ๆๆมันก็จะ
ถ้าผิดก็ต้องอ่านมันก็จะ อ่านผิด
ผิดอา
ก็จะแก้ผิดละ
อาใช่ครับ
เพราะงั้นตัวนี้ต้องให้ถูกต้องและ ตัวที่ว่า ใครยืมเงินแล้วไม่ได้คืน
ครับ
ให้หมดไปเพราะงั้นคนที่ไม่คืน ไม่ต้องมายืม คือไม่มายืม
ให้ไม่มายืม
เพราะว่า
ครับ
ดวงนี้เป็นดวงมีมนุษยสัมพันธ์และมีน้ำใจที่ดี
อ๋อ
เพราะงั้น
อ๋ออ๋อ
พอถูกอ้อนวอนถูกพูดดีๆ
ฮะ
ก็
ก็ใจอ่อน
ใจอ่อนก็ต้องให้ยืม
<laughs> ฮะฮะ
ครับเพราะงั้นดวงนี้เนี่ย ในเข้า ปีอายุ49เนี่ย
ครับ
ช่วงนั้น40ปีนั้นไม่ดีเพราะงั้นก็อยากจะย้ำตรงนี้ว่า
อืม ครับ
พอไปปีอายุ48นั้น ต้องส่งดวงมาแก้ดวง เพื่อให้ 40ปีตรงนี้เนี่ย
อ๋อ ครับ
ไม่เลวร้ายเพราะ10ปีนี้เนี่ย จะให้ เหมือนกับคล้ายๆจะหมดเนื้อหมดตัว
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ดวงนี้ไม่หมดเนื้อหมดตัว
ครับ
แต่จะล่อยหลอ
อ๋อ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 
เพราะงั้น ตรงนี้ต้องพึงระวัง
ครับ
แต่สำหรับปีนี้มันเหลือเวลาอีกเดือนฝ่า
ครับ ครับ
เพราะปีนี้ปีใหม่คือวันที่4กุมภาพันธ์ถึงจะเป็นปีใหม่
ครับ
ครับปีนี้ ดวง มันถูกปิดหรือดวงมันถูกแย่งไปแย่งมาเพราะงั้นปีนี้เหมือนกับ
ครับ
หงุดหงิดก็ไม่ใช่ วุ่นวายก็ไม่ใช่
อืม
เหมือนกับวุ่นวุ่น และหงุดหงิดหงุดหงิด
ครับ
แต่มันก็ ไม่ได้หงุดหงิดมากหรือไม่ได้ คือตัววุ่นนี่น่าจะมากกว่าตัวหงุดหงิดเพราะงั้นก็คือต้องแก้ตัวนี้
ครับ ครับ
และปีนี้ก็จะ รับรื่น
ครับ
นะแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือแก้ปีหน้า ปีหน้าตัวนี้เนี่ย
ฮะ
จะมา แก้ตัว ตัวนี้จะเกี่ยวกับ ตัวส่งเสริมเนี่ยถูกปิด
ครับ
เพราะงั้นปีหน้าเนี่ย ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูหรือมา ส่งเสริมอุ้มชูเรา
ครับ
จะหายไป ครับเพราะงั้นก็จะต้องมาแก้
อ๋อครับ
ตามที่บอกมาแล้ว
ครับ
ชีวิตปีหน้าก็จะได้ร่มเย็นเป็นสุข
ครับ
ช่วงปลายปีนี้ ก็จะ ปัญหาก็จะไม่มี
ครับครับฮะฮะ
ครับ
โอเคนะฮะครับคุณผู้ชมครับ ช่วงท้ายรายการก็มาถึงแล้วนะของรายการหยินหยางทูเดย์ของเราเพราะเวลาทุกอย่างนี่ไปเร็วมากเลยนะฮะ ทั้งสนทนากันแล้วก็มาดูดวงเนี่ยเร็วจริงๆเลยนะอย่างไรก็ตาม สัปดาห์นี้ ผมคงต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรมุตการนนท์เลยครับขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ครับ แล้วก็แน่นอนครับคุณผู้ชม สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการขอบคุณผู้สนับสนุนรายการดังนี้ครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท. กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบรอดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
ครับผู้ชมครับผู้ชมมีนัดพบกับรายการหยินหยางทูเดย์เราเป็นประจำทุกสัปดาห์ที่นี่เวลาเดียวกันนี้แหละครับแล้วก็แน่นอนครับคุณผู้ชมมี เรื่องราวที่อยากจะให้ท่านอาจารย์ใหญ่ดูเกี่ยวเรื่องดวงนะฮะ เป็นอย่างไรนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความเป็นอยู่ปัจจุบันหรือว่าในอนาคตนะฮะ หน้าที่การงานนะก็โทรศัพท์เข้ามาตามหมายเลขที่อยู่ด้านล่างนี้นะฮะแล้วก็กระซิบสักนิดนึงวันเดือนปีเกิดแล้วเวลาเกิดอย่าลืมนะครับสำคัญมากเลยนะครับครับสำหรับ สัปดาห์นี้รายการหยินหยางทูเดย์ผมพร้อมท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรมุนทการนนท์คงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครับสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ